เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเปิดไฟล์ Google Sheet ขึ้นมาแล้วเจอข้อมูลเต็มไปหมด แล้วก็เอ่อไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความวุ่นวายพวกนั้น ให้กลายเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่าย ๆ กันค่ะ ด้วย หก ฟังก์ชันพื้นฐานที่ต้องบอกเลยว่าทรงพลังมาก ๆ โอ้โห เห็นภาพนี้แล้ว หลายคนคงพยักหน้าเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลดิบๆ ที่กองรวมกันอยู่แบบนี้ ดูแล้วมันท้อใจจริง ๆ นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในเวลาแค่ ห้า นาทีต่อจากนี้ เราจะมีเครื่องมือดีๆ หก อย่าง ที่จะมาช่วยเสกข้อมูลที่ยุ่งเหยิง ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึก เอาไปใช้งานต่อได้สบายๆเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มฟังก์ชันพื้นฐานที่เรียกว่าเป็นหัวใจของการสรุปข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ อย่างการบวกรวมตัวเลขกันก่อนเลย ฟังก์ชันแรกก็คือ sum ครับ พูดง่ายๆก็คือใช้หาผลรวมทั้งหมดนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายรวม คะแนนรวมของนักเรียน หรืออะไรก็ตามที่เป็นตัวเลขที่เราอยากรู้ยอดรวมทั้งหมด ใช้ sum ตัวเดียวจบเลยครับ สำหรับการออกเสียงคำนี้อ่านง่ายๆ ตรงตัวเลยครับ sum ดูตัวอย่างในภาพนี้สิครับ เห็นไหมครับว่าใช้ง่ายมากๆ แค่พิมพ์เท่ากับ sum แล้วก็ลากคลุมช่วงข้อมูลที่เราต้องการ ในภาพก็คือตั้งแต่ช่อง เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ กด enter ปุ๊บ ผลรวมก็โผล่ขึ้นมาทันทีเลยครับ ต่อกันที่ฟังก์ชัน count ครับ ตัวนี้เนี่ยมีความเฉพาะตัวนิดหนึ่งคือ มันจะนับเฉพาะช่องที่มีข้อมูลเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าตัวเลขเท่านั้น ถ้าในช่องเป็นตัวหนังสือ หรือเป็นช่องว่างๆ มันจะไม่นับครับ การออกเสียงที่ถูกต้องของคำนี้ก็คือ count ครับ แล้วถ้าเราอยากนับทุกช่องที่มีข้อมูลล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือ เราก็ต้องใช้เพื่อนของมันครับ นั่นก็คือ count A ตัว A ที่เพิ่มเข้ามานี่แหละครับ คือพระเอกเลย มันทำให้ฟังก์ชันนี้นับทุกอย่างขอแค่ในช่องนั้นมีข้อมูลอยู่ ไม่เว้นว่างไว้ มันนับให้หมดเลย เวลาออกเสียงเพื่อให้แยกกันชัดๆนะครับ เราจะอ่านว่า count A ต้องมีเสียง A ต่อท้ายให้ชัดเจนเลยครับ สรุปให้จำง่ายๆเลยนะครับ count คือนับจำนวนช่องที่เป็นตัวเลข ส่วน count A คือนับจำนวนช่องที่มีของ ไม่ว่าของข้างในจะเป็นอะไรก็ตามครับ เอาละครับ พอนับแบบพื้นฐานกันเป็นแล้ว ทีนี้เรามาอัปเกรดการนับของเราให้มันฉลาดขึ้นอีกขั้นกันดีกว่าครับ ด้วยการนับแบบมีเงื่อนไขที่เราอยากรู้โดยเฉพาะ ฟังก์ชันนี้คือ count if ครับ มันคือการเอาเขามารวมร่างกับ if ทำให้เราสามารถสั่งมันได้ว่า เฮ้ย ไปนับมาให้หน่อยสิ ว่ามีคำว่าผ่านกี่ช่อง หรือช่วยนับหน่อยว่ามีคนขาดเรียนกี่คน อะไรทำนองนี้เลยครับ การออกเสียงก็ตรงไปตรงมาครับ count it วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยครับ นึกภาพตามนะครับ หนึ่ง. พิมพ์เท่ากับ count if แล้วก็วงเล็บเปิด สอง. ลากคลุมข้อมูลทั้งหมดที่เราอยากจะเช็ค สาม. ใส่คอมมาคั่น และ สี่. พิมพ์เงื่อนไขที่เราตามหาลงไปในเครื่องหมายคำพูด อย่างตัวอย่างคือคำว่า ขาดเรียน เสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปิด แล้วกด enter ได้เลยครับ ตอนนี้เราหาผลรวมได้แล้ว นับจำนวนก็ได้แล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การจัดระเบียบข้อมูลให้มันดูง่าย อ่านง่าย และหาของเจอง่ายขึ้นครับ ซึ่งเรามีผู้ช่วย สอง ตัวเด็ด ๆ เลย ตัวแรกคือ sort ครับ หน้าที่ของมันก็ตามชื่อเลย คือเอาไว้จัดเรียงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการเรียงชื่อตามตัวอักษรกจฮหรือเรียงลำดับยอดขายจากมากไปน้อยทำให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ คำนี้ออกเสียงว่า sort นะครับ และที่เด็ดของฟังก์ชัน sort ที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆก็คือ มันจะสร้างตารางข้อมูลที่เรียงแล้วขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ไปแตะต้องข้อมูลดิบของเราเลยครับ หมายความว่าข้อมูลต้นฉบับของเรายังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆ ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องกลัวข้อมูลพังเลยครับ ผู้ช่วยตัวที่ สอง คือฟิลเตอร์ครับ นึกภาพง่ายๆ เหมือนเรากรองน้ำเลยครับ ฟังก์ชันนี้จะช่วยกรองข้อมูล ให้เหลือแต่สิ่งที่เราอยากเห็นเท่านั้น อย่างเช่น เราอยากดูข้อมูลเฉพาะของสาขากรุงเทพ มันก็จะแสดงแค่กรุงเทพให้เราดู ส่วนสาขาอื่นก็จะซ่อนเอาไว้ก่อนครับ สำหรับการออกเสียงนะครับคำนี้อ่านว่า filter ทีนี้คำถามที่หลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะกรองข้อมูลก่อน แล้วค่อยจัดเรียงล่ะ จะทำได้ไหม นี่คือปัญหาจริง ๆ ของผู้ใช้งานคนหนึ่งเลยนะครับ ที่พยายามทำแต่ก็ไม่สำเร็จสักที แล้วทางออกคืออะไรกันล่ะ และนี่คือคำตอบครับ เราสามารถเอาฟังก์ชันมาซ้อนกันได้ มันคือการใช้ท่าไม้ตาย เป็นการใช้ฟิลเตอร์เพื่อกรองเอาข้อมูลที่เราต้องการออกมาก่อน จากนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการกรองจะถูกส่งต่อไปให้ซอสจัดเรียงอีกทีหนึ่ง กลายเป็นสูตรเดียวที่ทำงานได้ สอง อย่างเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันชัดๆสิครับ จากข้อมูลดิบที่ดูกระจัดกระจายอ่านยากในตอนแรก พอเราใช้ฟังก์ชันเหล่านี้เข้าไปช่วย มันก็กลายเป็นข้อมูลที่สะอาดตา เป็นระเบียบ พร้อมให้เราเอาไปใช้ต่อได้ทันทีเลย นี่แหละครับพลังของการเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความชัดเจน และทั้งหมดนี้ก็คือ หก ฟังก์ชันพื้นฐานใน Google Sheets ที่ถึงจะดูเบสิกแต่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ถึงตาของทุกคนแล้วล่ะครับ ลองกลับไปเปิดไฟล์ของตัวเองดู แล้วลองคิดดูเล่นๆนะครับว่า ฟังก์ชันตัวไหนกันนะ ที่จะเป็นตัวแรกที่เข้ามาช่วยจัดระเบียบข้อมูลของเราได้